ให้เรียกใครไปใครไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราควรจะยืนตรงไหนเนี่ย
เอาเลยนะ
เดี๋ยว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 
เลยบอกกันเลย
เดี๋ยวก่อนนะโดดคนละทิศละทางนะอย่าโดดที่เดียวกัน แยกกันไป
กระโดดขี่
ไม่คนโดดตามก็ต้องดูทิศทางด้วย
อ่ะลุยลุยลุย
ใครขยันทำหน่อย
เอานะ พร้อมยังกล้องพร้อม
พอแล้วจะไปกระโดด
กล้องพร้อมยัง
กล้องพร้อม
สาว
ไป
ลื่นอ่ะ เฮ้ยโดดอ่ะ
ตัวเบี้ยว
สวยสวย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
โดดแล้วเห็นปะ
ไม่เห็นไม่เห็นไปเลยไปเลย
โคตรลึกอะ
ไปเลย อ๋อน้ำเข้าปาก สำลักได้อีก เป็นไงบ้างคะ
เหนื่อยมาก
เป็นไงบ้างคะ
อิ่มน้ำมาก
ว่าเป็นคนแรกที่เมื่อกี้โดนเตะลงไป
น้ำอยู่ในหู
เอาน้ำอยู่ในหูน้ำเข้าหูอ่ะ
หนาว
พี่เห็นผมโดดป่ะสวยป่ะ
ไม่เห็นค่ะ
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยที่สุด
เมื่อกี้ลื่นใช่ไหม ตัวเบี้ยวตัวเบี้ยวตลก สวยมากค่ะสวยมาก
แต่ขึ้นไปแล้วมันสั่น
ใครอย่ามาเตะเราตกนะกล้อง
โอ้พลาดไปหน่อยเนี่ยกลับกระโดดทับพี่ก๊อฟเลยนะเนี่ย
ลื่นลื่น
คุณจีนถ่ายหน่อยโดดมั่งถือไว้นะเดี๋ยวพอเราโดดเสร็จก็กดตรงนี้ค่ะ
ถอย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 
แล้ว
ถอยถอยถอย
ลื่นมากจะกดกดลื่น
เหรอ
ไปเลย